ครับผม กะขอสวัสดีเนาะครับเนาะ มาพบกับคิมถิ่นอีสานครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะครับเนาะ กะช่วงนี้กะถึงช่วงกลางฤดูหน้าฝนแล้วครับผม กะสิมาแจ้งข่าวเนาะครับเนาะ สำหรับไผที่ต้องการหน่อกล้วยหอมทองสายพันธุ์กอสมีไลเนาะครับเนาะ ของพ่อผัดแล้วกะของผมก็ดีเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าอยู่นำกันครับผม กะถือว่าเป็นสาขาเดียวกันเนาะครับเนาะ กะตอนนี้กะหน่อก็พร้อมเบิดแล้วครับผม กะสามารถเปิดนะครับ สั่งจองได้ครับผม ส่งทางเคอรี่ J&T ส่งได้เบิดครับตอนนี้เนาะครับเนาะ กะผู้ใดต้องการกะเชิญเด้อครับเด้อ ให้ติดต่อมาครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์ไว้ เบอร์ผมกับเบอร์พ่อผัดเนาะครับเนาะ ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมเนาะ เฮาสิมาเว้าถึงสายพันธุ์กอสมีไลเนาะครับเนาะ ของพ่อผัดเนาะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เป็นกล้วยหอมทองที่หน่วยงามเนาะครับเนาะ หน่วยงาม หน่วยยาวครับผม รสชาติเพิ่นก็สิหอมหวานเนาะครับเนาะ เมื่อสุกแล้วแก่เต็มที่เนาะครับเนาะ หอมหวานอร่อยเนาะครับ กะตลาดต้องการเนาะครับเนาะ ช่วงนี้กะราคากล้วยหอมทองกะตอนนี้กะถือว่าโอเคครับ โลละ กะถือว่าใช้ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม สิเป็นสายพันธุ์กอสมีไลทั้งเบิดเลยครับนี่ ที่ผมปลูกไว้ ผู้ใดต้องการหน่อกะติดต่อมาเด้อครับเด้อ กะพร้อมแล้วครับ หน่องามๆครับผม หน่อกล้วยงามๆสวยๆครับ ก็สิออกสู่ตลาดเนาะครับเนาะ สามารถส่งได้ทั้งใกล้ทั้งไกลได้เบิดครับ ทั้งเคอรี่ก็ได้ ส่งแฟลชก็ได้ครับผม J&T ครับผม หน่อละ 50 บาทเนาะครับเนาะ ตามที่ผมเคยบอกมาแล้วครับ ตอนนี้หน่อกล้วยก็พร้อมเบิดละ หน่อละ 50 เนาะครับเนาะ ต้องสั่งห้าหน่อขึ้นไปเด้อครับเด้อ ห้าหน่อ ห้าหน่อสิแถมอีกหน่อหนึ่งก็รวมเป็นหกหน่อเนาะครับเนาะ หกหน่อนี่รวมส่งผมคิดในราคา 330 บาทนะครับ เด้อพี่น้องเด้อครับ 330 บาทเนาะครับเนาะ บวกค่าส่งเบิดทุกอย่างครับ รับของหน้าบ้านเลยครับผม กะบ่มีเก็บปลายทางเด้อครับเด้อ รายละเอียดครับผม บ่มีเก็บปลายทาง คือว่าโอนก่อนแล้วจั่งค่อยส่งเนาะครับเนาะ รับประกันครับว่าส่งแท้แน่นอนครับ บ่มีเบี้ยว บ่มีค้างครับผม กะฝากเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางฤดูฝนครับผม กะสามารถปลูกต้นกล้วยได้แบบมั่นใจเลยครับ เพราะว่าน้ำเฮามีแล้วเนาะครับเนาะ น้ำเฮามี ฝนกะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสิตกดีเป็นพิเศษครับ ในทางบ้านผมก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ฝนช่วงนี้ กะฝากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์ไว้เนาะครับเนาะ ให้ติดต่อทางผมก็ได้ ทางพ่อผัดก็ได้ครับผม เพราะว่าเฮาก็อยู่นำกันครับ ทั้งผมทั้งพ่อผัดเด้อครับผม สั่งห้าหน่อ แต่ว่า 10 หน่อนี่ผมยังบ่ทันเคยส่งครับ เดี๋ยว 10 หน่อ คันผู้ใดสั่ง 10 หน่อก็สิแจ้งราคาครับผมเนาะ แจ้งราคาหน่อ แล้วก็แจ้งราคาส่งครับผม เพิ่นก็คิดเป็นกิโลเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่อยากได้หน่อกล้วยเนาะครับเนาะ สายพันธุ์กอสมีไลท์นะครับ เพิ่นขายหน่อละ 50 บาทเนาะครับผม ตามที่เคยแจ้งมาล่ะครับ จั่งใดก็ฝากเนาะครับเด้อ ครับผม อ้าว คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะครับเนาะ มาแจ้งข่าวเนาะครับ ว่าให้ฮู้ว่าหน่อกล้วยพร้อมสิออกขายแล้วครับ เบิ่ง ครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังปลูกเพิ่มครับ ก็ไล่ๆ ไล่ๆ ปลูกเรื่อยๆ ครับผมเนาะ เอ้า ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิมถิ่นอีสานแหน่เด้อครับเด้อ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับผม มีวิธีเนาะครับผม เมื่อได้หน่อกล้วยไปแล้ว ผมก็สิบอกวิธีการปลูกการหยังเนาะครับเนาะ เอ้า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม นี่ครับ หน่อกล้วยงามๆ ครับ สายพันธุ์กอสมีไลท์นะครับเนาะ สวยๆ ครับผม นี่ครับ กะช่วงนี้กะกล้วยกะออกสู่ตลาดครับผม กะบ่ค่อยมาอันใดอัปเดตครับ เพราะช่วงนี้กะยุ่งๆ หลายอย่างเนาะครับเนาะ บ่ได้มาอัปเดตสวน กะยุ่งหลายอย่างครับผม เรื่องไฮ่เรื่องนา <laughs> เรื่องครอบครัวครับ เอ้า ฝากด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม